หายากนะเนี่ยที่นายจะมาหาถึงที่นี่
ฉันมาเพื่อสู้กับ fighter ที่แข็งแกร่ง นายล่ะแข็งแกร่งหรือเปล่า
จะบอกว่าจะสู้กับฉันแทนก็ได้งั้นสินะ ไม่ได้สู้กับนายมานานแล้วนะฉันเองก็พัฒนาฝีมือขึ้นพอตัวละ
ส่วนฉันก็ได้พลังใหม่มาแล้ว
Stand up
The
Vanguard ไอ้นี่มัน
Star Vader Dustail Unicorn
Greedy Hand unit ตัวนั้นมัน
Link Joker
Star Vader Dustail Unicorn
นี่เป็นแมตช์แรก ที่ฉันเลือกสู้ด้วย clan Link Joker พลังนี้ที่แค่มีอยู่ในมือก็สัมผัสได้ชัดเจน นี่แหละคือ deck ใหม่ของฉัน
ไรที่ 129 พลังของวงแหวนสีดำ
เอ๋ วันนี้โครินจังก็ไม่มาเลยเนี่ย รีบรีบกลับมาสักทีเถอะ ช่วงเวลาแห่งวัยรุ่นของฉันมันกำลังจะเหี่ยวเฉาอยู่แล้ว
นายนี่จะเปราะบางเกินไปแล้วมั้ง
วันนี้ก็ไม่ได้มาพร้อมกับไคคุงเหรอ
อ่าฮะก็เห็นโผล่มาที่โรงเรียนอยู่หรอกแต่ก็แยกตัวไปอ่ะ
ว่าไงนะ เห็นว่าใช้ clan นารุคามิเหมือนกัน หรือว่าจะถามเรื่องวิธีจัด deck สักหน่อยแท้
ถ้าเรื่องจัด deck เดี๋ยวฉันคนนี้จะสอนให้เองนะ เพราะยังไงซะเจ้าไข่ก็เป็นลูกศิษย์ของฉันนี่นะ
ๆเรื่องจริงเหรอเนี่ย
เป็นการตอบแทน ถ้าโครินจังกลับมาเมื่อไหร่นายต้องบอกฉันเป็นคนแรกเลยนะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเถอะทำไมถึงต้องไปหลอกคนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวแบบนี้ด้วยเล่าขี้แพ้ซึมมิ
ว่าไงนะ ชื่อของฉันคือคัตสึมิคัตสึที่แปลว่าชนะ
เป็นภาพที่คนตายยังไงก็ไม่รู้
เป็นแค่ขี้แพ้ซึมมินั่นละนะ
ใช่ที่เรียกว่าเดจาวู
ขี้แพ้อะไรกัน
เฮ้ยทำไม
ไคคุง
ไรเป็นราชันแห่งหน้ากากดันทาเรียน Call เกวนเดอะริปเปอร์ retire ราดอนจากผลของ skill ให้กรีดดี้แฮนด์ boost แล้วโจมตีคริปตัน skill ทำงาน soul charge ดันทาเรียนได้พลังเพิ่ม 1,000 Twin Drive Check ส่งพลังให้เกวน ส่วน critical ส่งให้ดันทาเรียน
นี่ยะ
ที่บอกว่าฝีมือพัฒนาขึ้นท่าทางจะจริงนะ
คิดว่าพอฉันเปลี่ยนไปอยู่ฝ่ายดูแล fighter แล้วฝีมือของฉันจะตกลงหรือไง
ไม่เลย นายเป็นคนที่ฉันเคยร่วมสู้ด้วยและฉันก็ให้การยอมรับก็ต้องแกร่งเป็นธรรมดา
ให้โดรินเดอะทัสเตอร์ boost โจมตีด้วยเกวนเดอะริปเปอร์
ป้องกัน
ฉันเองก็สนุกมากนะไข่ เพราะเวลาเล่นกับพวกนักเรียนเนี่ยฉันจะเอาจริงถึงขนาดนี้ไม่ได้เลย ได้เจอระดับนายค่อยมีที่ระบายหน่อย นายเองก็เห็นแล้วใช่ไหม เรนกับเซนโดไอจิ การต่อสู้ที่มีตั๋วไป VF โคจิเอ็นเป็นเดิมพันนั่นน่ะ มีเพียง fighter ยอดฝีมือเท่านั้นที่จะได้ลิ้มรส สมแล้วที่เป็นการต่อสู้ของสองสุดยอด มันทำให้จิตวิญญาณของฉันเร่าร้อนขึ้นกว่าเดิม อยากอยู่สูงขึ้นไป อยากไปถึงจุดสูงสุด นายเองก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่เหรอถึงได้ยอมเปลี่ยน clan เพื่อสร้างความเป็นไปได้ให้กับตัวเองพยายามที่จะแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่เหรอ
เออ Stand and draw Ride Vanguard วงแหวนสีขาวและดำ Star Vader Infinite Zero Dragon
ฮะดูชั่วร้ายอะไรแบบนั้น
Call จะลุยละ โจมตีใส่เกวนเดอะริปเปอร์
ป้องกัน
Infinite Zero
ย่า
เฮ้ย
Star Vader กรงเล็บคลั่งนิโอเบียม
ป้องกัน
จบ turn แล้ว
ยอดเลย แต่ว่านี่มันอะไร พลังชั่วร้ายที่เราสัมผัสได้เมื่อกี้นี้มัน
พลังงั้นเหรอ พลังที่ฉันได้ลิ้มลองมามันไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะ ถ้าเป็นแกแล้วก็
อะไรนะ
ถ้าเป็นแกแล้วก็ จะต้องดึงพลังของมันออกมาได้แน่
พูดเรื่องอะไร ใครดูแปลกๆไป
แกคือ fighter ที่ฉันให้การยอมรับ และคู่ควรจะเป็นภาชนะให้ลิงโจ๊กเกอร์ยังไงล่ะ <laughs>
ฮะ นี่หรือว่า แบบนี้เองเหรอเนี่ย แววตาแบบนั้นของนาย ฉันจำมันได้ดี พลังของไซโคเลีย เรนที่เสียความเป็นตัวของตัวเอง มันเหมือนกันจริงๆนี่หรือว่านายจะ เลือกเดินทางผิดเหมือนกับเรนในตอนนั้นน่ะฮะ
ก็แล้วจะทำไม
ตอนเรนเลือกทางผิด ฉันไม่มีพลังจะไปหยุดเขา ทำได้แค่ยืนดูอยู่เฉยๆแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว Stand and Draw จงกระพือปีกแห่งวิญญาณและปลดปล่อยพลังแห่งความมืดอันสูงสุด Break Ride ขุนนางโลกปีศาจ อามอน ลิงโจ๊กเกอร์ ฉันสัมผัสได้ถึงพลังที่ยังไม่รู้จัก แต่ว่า ไม่มีใครใช้พลังที่แท้จริงของ deck ได้เต็มที่ตั้งแต่ครั้งแรกหรอกนะ Dark เอเรกูลัสของฉัน จะหยุดนายเอาไว้ให้ได้ ราชันแห่งหน้ากากดันทเรียน skill จาก Break Ride ทำงาน ขุนนางโลกปีศาจอามอนได้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 จากนั้น Dark เรกูลัส3ใบได้พลังเพิ่มขึ้น 1,000 ตามจำนวนการ์ดที่อยู่ใน soul เมื่อ Dimension Clipper ถูกนำลง drop zone จาก soul สามารถ soul charge ได้2ใบ ดังนั้น rear guard 3ใบจะได้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 นอกจากนั้นอามอนก็ได้พลังเพิ่มขึ้นจากผลของ skill ให้ Greedy Hand boost ขุนนางโลกปีศาจอามอนโจมตี ใครฉันจะชำระนายด้วยไฟแห่งโลกปีศาจ เอาเลยอามอน ไฟชำระโลกปีศาจ
ใช่แล้ว ที่ฉันต้องการก็คือพลังแบบนี้ล่ะ ไม่ได้ก้าวข้ามพลังที่แข็งแกร่งพลังที่แท้จริงของลิงโจ๊กเกอร์ถึงจะตื่นขึ้นมา ป้องกัน
เฮ้ย Perfect Guard สินะ ลุยต่อเลยเกวนเดอะริปเปอร์
ไม่ป้องกัน เทสึ แกมีพลังที่เหมาะสมกับลิงจ็อกเกอร์จริงๆซะด้วย Final Turn Stand and Draw Break Ride the Vanguard Star Vader Nebula Lord Dragon skill จากการ break ride พลังเพิ่มขึ้น 10,000 จากนั้นล็อก unit ศัตรูในแถวหน้าและแถวหลังอย่างละหนึ่งใบ
ล็อกเลย
ล็อก the rear guard
เนี่ย อะไรนะ ไอ้นี่มันอะไรกันน่ะ
<laughs>
การ์ดถูกล็อกอย่างนั้นเหรอ
skill ของเนโอเบียมกับลันตัน ได้พลังเพิ่ม 2,000 ต่อ unit ของศัตรูที่ถูกล็อกหนึ่งใบ เนบิวล่าลอร์ดดราก้อน Counter Blast ล็อก unit ในแถวหลังของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ ล็อก The rear guard พลังเลยเพิ่มขึ้นอีก 2,000 Limit Break unit ลิงจ็อกเกอร์ในแถวหน้าทั้งหมดได้พลังเพิ่ม 3,000 ตามจำนวน unit ที่ถูกล็อกในสนาม
Unit ในแถวหน้าทั้งหมดได้พลังเพิ่มขึ้นอย่างนั้นเหรอ แล้วการล็อกนี่มันอะไรกัน
Call ให้ยูนิคอร์น boost ไปเลยเนบิล่าลอร์ดดราก้อน
Intercept
Unit ที่ถูกล็อกจะถูกช่วงชิงทุกสิ่งไป
ว่าไงนะ
ถึงแกจะรอดจาก turn นี้ไปได้ unit ก็จะยังถูกล็อกอยู่จนจบ turn ของแก
จนถึง turn ต่อไปเลยเหรอ
แกจะต้องถูกโจมตีจนย่อยยับโดยไม่สามารถทำอะไรได้เลย First check ส่งพลังให้เนออน ส่วน critical ให้เนบิล่าลอร์ด Second check
อะไรกันนะ เป็น skill ที่ทรงพลังมากๆเป็น clan ที่น่ากลัวจริงๆ
จินตนาการสิ นึกถึงภาพผู้ทำลายล้างที่มีพลังสูงสุดและสร้างความสิ้นหวังให้ดวงดาวในห้วงมิติต่างๆมาแล้วนับล้านดวง
อะไรกัน อะไร
ท่าทางจะนึกภาพออกแล้วสินะ
ไอ้นี่มัน เรากำลังสั่น ไม่จริงนะเราคนนี้น่ะเหรอ ความชั่วร้ายที่เราสัมผัสได้เมื่อกี้นี้ไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ ใครได้สติสักทีนี่เป็นพลังที่นายจะเข้าไปยุ่งด้วยไม่ได้นะ
ก็แล้วจะทำไมล่ะ เนบิวล่าลอร์ดดราก้อนเมเบียสโอเปอเรชั่น
โอ้ย
<laughs> ยอดเยี่ยมจริงๆนี่ก็คือลิงโจ๊กเกอร์ นี่ก็คือสุดยอดแห่งพลังที่เราปรารถนายังไงล่ะ <laughs>
<laughs> ทำได้ดีมากครับ ไคโทชิกิ
ใคร นายเองก็น่าจะรู้ดีกว่าใครทั้งหมด ว่าคนที่หลงมัวเมาในพลังจนตัวเองต้องตกต่ำลงนะ มันน่าสมเพชแค่ไหน
ฉันไม่ได้ หลงมัวเมา แล้วก็ไม่ได้ตกต่ำลงด้วย รีเวอร์ส ฉันถือกำเนิดขึ้นใหม่ มันก็แค่เท่านั้นเอง
รีเวอร์สเหรอ มันคืออะไรกันแน่
เมื่อกี้นี่มันไคโทชิกิอะ รุ่นพี่ชินโจ เป็นอะไรครับ รุ่นพี่ชินโจ
Fighter ที่พลาดท่าให้กับลิงโจ๊กเกอร์จะไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้อีกต่อไป หรือก็คือ จะถือกำเนิดขึ้นใหม่ไงล่ะ
ฮะ เราจะต้อง ใช้งานเด็กนี้จนชำนาญ แล้วเอาพลังมาเป็นของตัวเองให้ได้ เอาไว้ตอนนั้นเรน แล้วก็ ไอจิด้วย
วันนี้โครินก็หยุดเรียนหนา
อ๋อนาโอกิคุง
อย่ามาทำซึมแต่เช้าแค่เพราะโครินไม่มาโรงเรียนสิ
เอ๊ะไม่ได้ซึมสักหน่อยนะ
อากาศมาดูแปลกๆว่ามา
ฮะ นั่นสินะ ยังกับเมฆกำลังไปรวมกันสักที่งั้นล่ะ
ท้องฟ้าดูไม่ดีเลย อารมณ์ก็พลอยแย่ไปด้วย
ไม่เข้าไปเหรอ
คุณซุยโกะ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
<laughs> งานหลักนะกำลังจะเริ่ม
มันชักจะแปลกหลายอย่างแล้วสิ แบบนี้สังหรณ์ใจไม่ดีเลย เทสึกับอาซากะก็ไม่ยอมออกมารับเพิ่งเคยเจอแบบนี้นี่แหละ มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ
ฉันจะเล่าให้ฟังก็ได้นะ แต่ต้องไปคุยกันข้างใน
ฮะ อ้าว
แล้วจะรอนะ
ถ้าอยากรู้เรื่องก็ต้องเอาชนะทุกคนแล้วตามไป อย่างนั้นล่ะสินะ ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้
เอาล่ะต่อไปก็เป็นตาคุณแล้วครับ ซึซึงาโมริเรนคุง
มาดรัดแฟนทอม ขอตัวแล้วนะ ฮะ
ต่อไปต้องมาเจอกับพวกเรานี่
นายเป็นใครอ่ะ
ยังเย็นชาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ทั้งที่ฉันได้แต่เฝ้าฝันมาตลอดว่าจะได้เข้าทีม AL4 ที่นายเป็นผู้นำให้ได้แท้ๆแต่ตอนนี้ ฉันก็ตาสว่างแล้ว ถ้าฉันเข้าไปอยู่ทีมนายไม่ได้แล้วก็ ฉันจะเข้าไปยึดทีม แล้วเปลี่ยนเป็นทีมตัวเอง
เฮ้ย น่ารำคาญจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันยังไงกันล่ะเนี่ย อุตส่าห์ไปทำชุดมากะจะลอบเข้าโรงเรียนฟุคุฮาระ แล้วเนียนไปแข่ง VF โคจิเอ็นซะหน่อย แต่ว่าท่าทางจะมีเรื่องใหญ่โตกันอยู่แฮะ เอาเถอะยังไงซะสาเหตุมันก็มาจากนายนี่นะ
ไม่ใช่หรอก คนที่เป็นต้นเหตุนะอยู่ข้างใน แต่คนพวกนี้ไม่ยอมให้ฉันเข้าไปนะ ว่าแต่นายเป็นใครเหรอ
นี่จำกันไม่ได้งั้นเหรอหน่อยงั้นก็ได้
หืม
อืม
คิดจะทำอะไรเนอะ
เงียบไปเลยเจ้าหมอนี่นะมันเป็นเหยื่อของฉันนะ
เออ
รีบๆถอยไปเลยอย่าเพิ่งแพ้ให้ใครก่อนจะเจอฉันล่ะ
ครับจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
รอเดี๋ยว
เงียบไปเลยคู่ต่อสู้ของแกก็คือฉันนี่แหละ จะแสดงให้ดูเองว่าฝีมือพวกเราต่างกันแค่ไหน
ชิ
ช่วยได้เยอะเลยล่ะ ยาฮากิเคียวคุง
นี่
นี่นาย
หน่อยแกหน่อยแกหน่อยแก
เข้ามาได้เลย เดอะครัชเชอร์ยากิเคียวคนนี้จะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง
มาเร็วจังเลยนะ
ฉันมาถึงแล้ว ตามที่สัญญาไว้ช่วยเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังที
นั่นสิ ถ้าชนะฉันได้นะ
ท่าทางจะมั่นใจพอตัวเลยนะ ชักจะอยากรู้มากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ต้องสู้กับคุณซุยโกะแบบนี้น่าสนใจดีจริงๆ น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ Stand up
Stand up
the Vanguard
Vanguard
Revenger ผู้นำทัพคลอดัส
ไมโครโฮดราโกคิด
ท่าทางจะ ได้สนุกกันจริงๆแล้ว